เอ้ยเลี้ยงแถวสาบหลาบเลยบ่เนี่ย
อืม ยังแถวถ่ายยายเกดเลย
อืม
อุ้ยขาน้องพญายเหลี่ยม
เอ้ยขาอวบดีแห้งเมื่อแน่พี่พี่น้อง ทานเกิดใหม่
พี่
อืม เพราะสภาพอากาศเพิ่นบ่คือเก่าแล้วพี่น้องเฮ็ดเพิ่นก็เลยเกิดบ่คือเก่า
พูน
อ่ะครับสวัสดีกันย่ำเช้าๆพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมปีหกเจ็ด เดินทางเข้าสู่ไม้บ้านน้องเมกีคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันบรรยากาศหมอกอ้วนหัวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เป็นตาเฮ็ดบวกเกิดแน่งพี่น้อง อ่ะเดินทางกับยายเกดคือเก่าแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะมันดุนความใดความหมานน้ำกันพี่น้องแต่ว่าเป็นตะหมานอยู่มือนี่พ่อใหญ่เหลี่ยม
เข้าสู่ไม้กับแม่นเจอกันหล่นเนาะ
แม่น
มึงเนี่ยพี่น้องพุ่นเป็นขาวๆอยู่ เป็นผึ่งขาวผึ่งไข่พี่น้องเอามึงเนี่ยพี่น้องช็อตแรกแห่งมันเป็นผึ่งขาว
แหม จอบตลอดกำลังเห็น
ความชื้นในที่ที่ละ
แม่นจ้ะ
เริ่มแล้วเด้อพี่น้องพวกเฮ็ดผึ่งร่วมทั่วไปบ้านี้
อุ้ย
มึงเนี่ยพี่น้องเชื่อเพิ่งกระเต็มอยู่นะ
นี่ เขาทาเนาะ
อืมเก็บเอาแล้วปกไว้นำ
พี่ นี่จ้ะ
เฮ็ดเพิ่นก็เกิดดีคือเก่าล่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าบางเทื่อเป็นเสือแล้วอุณหภูมิเปลี่ยนเนาะพออุณหภูมิเปลี่ยนลางเทื่อเพิ่นก็ฟอขึ้นล่าไปเอาดูน้ำกันรอบนี้พี่น้อง นิ่มบ่
นิ่มเป็นเสื้อเนาะ
น่าน อืม อ่ะพอแล้วเนาะ
พอแล้วจ้า
อ่าถ้าไม้เคยได้เคยหมานว่าแต่มากับหมานหลุดได้พี่น้องอ่ะเป็นโฮมเฮ็ดกอพี่น้อง บ่ได้มาหลายเหมือได้โฮมนี่จีจูมหน่อยเพิ่น
นี่นี่เออ อ๋อเกิดนอกได้หนิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วได้นี้
พี่
นานเออจุ่มมางามเลยพี่น้อง ขาม
แนมลงมานอกคำ
ขามไปเอาจุ่มหน่อยเนาะ
พี่
ฮะบอกว่าแต่เฮ็ดกอล่ะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ดีบ่ดีพอเฮ็ดปวกบ่จัก ฮะอีกจุ่มนึง ถือว่าเกิดดีอยู่พี่น้องรอบนี้ ฝนจุ่มนึงอีกจุ่มนึง
นี่ที่ละเข้าไม้เจ้าของถนัดเนาะ เข้ามาพอโลดแม่นบ่นี่ เพิ่นบ่แม่น
ไม้เคยได้มาย่ำได้กระหมานพี่น้องตัวนั้นดอกเวอร์เลยเนาะ
อือ
ดอกงามแห้งพี่น้องดอกนี่
อืม แต่สะอ่อนบ่
อุ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งคักๆเนี่ยงามแห้งพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ขา คุณ สีขึ้นกล่องขนาดเนาะ
ไม้เคยได้เป็นกระตาเด้อพี่น้องไม้นี่ ช่วงปลายฝนเพิ่นเกิดดี พออีกบ่
พ่ออีก
จักดอกทั้งนั้น
นี่มีดอกสองดอก
อีกดอกหนึงพี่น้อง หารุ่นความมันนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เห็นอยู่ไสอยู่พุ่นบ่
เออ
นี่เด้ดอกหนึงนี่
ไหน
นี่
เอา <laughs> คอยคือขามไปพุ่นพ่อใหญ่
นี่ดอกหนึงนี่ ตาขามไปทั้งนั้นเนาะ
เออ
สองบนตัวนั้น
สองพุ่น
เอาเลย
เฮ้ย
เกิดดีพี่น้องโอมนี่เห็นอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
อ๋อเห็นอยู่ปีสองพี่น้อง
อือ
อืม
ตะปุอยู่เนาะ
นานเมื่อสิมาน เมื่อสิมานบ่อยากพี่น้องเขาอ่อนไม้กันยังเก็บกันโหลดพุ่น
นี่ เพิ่งเข้ามิน
พ่อบ่อยู่ข้างหลัง
โอ้พอแล้วเนาะพี่
เนาะยายเกดกับพ่อพี่น้องทั้งพุ่นผมกับพ่อทั้งดอกนึง เอาเดี๋ยวไปเก็บน้ำยายเกดก่อนพี่น้องดอกแตกเนาะดอกนี่
โอเค เอาเพิ่นขึ้นนี่ดิหากใหม่เขาเอาออก
อ๋อ
เอาจุ่มบ่
นี่จีบจูมหน่อยคนก็มีตัวนี้
โอ้ยเนาะ
จีบจูมหนึ่งยางงาม้
อุ ย อุ้ย
แม่ยังแถบบ่
แหกข้อเพิ่น
จูมหนึ่งข้างบนที่ผมเห็นไว้
ขาแดงเนาะ
อืม ยางลงมา เออท่านเป็นกบเต็นนี้ได้นี่ อ่านยางงามอุ้ยพุ่นดอกนึง
ใช่
พูนพูนพูน พูนเห็นแต่แดงแดงพูน
โอ้โอ้เห็นแล้ว
เอาเอาทั้งทีก่อนอุ้ยยางงาม
อืม อุ้ย
ผมเดียวมานหลายเลยเด้อพี่น้องจุ่มงามๆเลยพุ่น อุ้ยสะออนสีเพิ่น
พุ่นอีกดอกหนึง
อีกจุ่มนึง อ่ะตัวนี้เฮ็ดไก่
นาแล
หน้าแหล่หน้าลังอ่อน เกิดโฮมเดียวกันกับเฮ็ดกอ
ผีทางผีอีก
สองบาน
มือเข้ามามือนั้นมันสิบ่ทันเกิดเนาะ
อืม เอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเฮ็ดโฮมเดียวเด้อพี่น้องนี่ กำลังเข้าไม้แหลก ไม้แหลกอีลีนเป็นเฮ็ดไอ้นั่น
เฮ็ดเป็นเพลงไทย
เฮ็ดผึ่งขาว นี่ไม้สองพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดนาแหล
อุ้ย บ่ตีเลยได้หลุด
เฮ็ดกออีก บรรยากาศวันนี้เป็นหมอกเด้อพี่น้อง หนาแหลอีกดอกนึง ตัวนี้เฮ็ดนาแหล ออกเรื่อยๆแต่บ่หลายพี่น้อง
โอ้คนละเครื่อง
ตัวนี้เพิ่งดำพี่น้องเพิ่นอยู่ในดงเพิ่นเลยออกมนๆอืม
เพิ่นสีบ่ดำแห้งเนาะ
แดงหนาบ่
แห้งหนาพี่ฝุ่นแม่นเบิดเลย
อื อ แดงหนาดอกงามๆมาเข้าตาเด้อพี่น้องบ่นี่
นี่
ดีใจค้อนเนาะ
อยู่ใต้ขอนยังวะ อุ้ยฝุ่นเยอะพอไง
โอ้ยจุ่มหนึ่ง จุ่มกำลังอ่ะ พอที่ดอกแข็งดีพี่น้องเฮ็ดแดงหนานี่ เปื่อยก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนตกหลาย พอพอเรื่อยๆเนาะ แดงหนา โอ้ยอย่างงามตัวละเอาเลย สาม หมายคุณเคยมาหมานหลุดได้พี่น้อง ได้บ่
โอ้ได้แล้วเนาะ ยังแทะเพิ่นซื้อ
โอ้ หมดแทะเนาะ
จ้า
เซลฟี่เฮ็ดหยัง
ผึ้งดำ
เพิ่งดำบ่
เป็นเงาเลยจ้า
เป็นเหงาเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ออกคักแล้วเด้อบัดนี้
คิดว่าออกคักละบาดนี่ ข้างบนก็สิผวกเพิงข้าลายเนาะ
แม่นจ้ะ
จีหน่อยเพิ่นปกไว้
พกไว้บัดนี้
ฮะ อำพรางไว้
ไม่ตะกี้แล้วเนาะ
เออ ดอกยางงามเลยตัวนี้คุณ พอกันบรรยากาศครึมอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดบรรยากาศครึมฟ้าครึมฝนนี่เครื่องเดือนแล้วเนาะยายเกด
จ้า
ตกดีอีหลีพี่น้องฝน หน้าแหล่ดอกงามๆอืม
ออกบ่หลายอย่างงามเนาะ
จูมหนึ่งพี่น้องเบิ่งแน่ มันคือจูมอวบคักแท้
โอ้ยขาไปให้เหลี่ยมปุ่น
ขาอันตันเลย ฮะเริ่มเห็นแสงแล้วพี่น้องมานี่ เฮ้ยน่าแลดอกนี่
เคยได้หาบเด้อแถวนี้
ปีนี้เพิ่นเกิดบ่เป็นหมู่เนาะ
แม่น
เพิ่งว่าหรือว่าเพิ่งแต่พี่น้อง
มา
เบิ่งแน่เพิ่นกำลังเริ่มเกิด
โอ้ ย เอาเลยเนาะ
มือจีหน่อยเพิ่นเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่เสือเพิ่นเต็มอยู่นะ
ปุ่น
เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่งดำจุ่มนี่ก็ได้
อืม ปุ้ยพ่อใหญ่
อันตันอยู่คุมกอยู่ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนาเลย
เฮ็ดนาแหล่
นั่นมาขากแต่ดอก
เอ้ยเนาะ ดอกใหญ่ขาอวบขนาดพี่น้องพูน
พูน
เพิ่งดำอีกจุ่มนึง
ว่าหมานสีดำเนาะมัน
อืม เริ่มเห็นหลายเลยเด้อพี่น้องเพิ่งดำดอกยังบานเบอเลย บานยังนมอยู่
นุ่มอยู่จ้านะ
จุ่มมาทั้งนั้น
จุ่มจ้ะ
จุ่มงามๆ
ออกสีมนเนาะในนี้
อืม
หลังก็ติบ่ดำ
เป็นเห็ดกอพี่น้องตัวนี้ จุ่มเห็ดกอดอกนึง มันสิแปลนพี่น้องปลาข้างบน ดอกใหญ่ๆก็เลยบ่ค่อยเหลือ เห็ดกอบ่ มันยังแถเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เห็ดกอหน้าแห้ง แดงน้ำหมากก็เอาเด้อพี่น้อง นี่จุ่มเพิ่นจุ่มงามๆ แดงน้ำหมากพี่น้องตัวนี้ นะเป็นละโงกบาน จุ่มเนาะ
ว่ามันไข่
นะตัวนี้เพิ่งขาลายคือนอนเนาะ
โม มึงในเสืออันพอใหญ่เหลี่ยม
ง่วงบ่ เสือลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เสือลายหักบ่ลายจากเสือ
พี่
โอ้โห
โอ้หาใหม่ครับ
ลม ลมระวังงาใหม่ ยุบไปแล้วขึ้นใหม่บ่เฮ็ดฐาน
คืออยู่ข่อยว่าพุ่นมีแต่จูมพุ่น
มันยุบไปแล้วได้รอบหนึ่ง นี่นี่รุ่นนี้เพิ่นยุบไปแล้ว
รุ่นใหม่เด้อนี่
เออรุ่นใหม่ขึ้น
นี่นั่น
อุ้ย
อุ้ยเขาทาแล้วจ้ะ
เฮ็ดเกิดแปลกๆเด้อพี่น้องปีนี้
ยุบแล้วก็เกิดยุบแล้วก็เกิด
อืม เดายากแต่ว่าบ่หลาย แต่ยุบแล้วก็เกิดใหม่ยุบแล้วก็เกิดใหม่อยู่
พี่
เป็นการคาดเดาที่ยากอีหลีพี่น้องเฮ็ดปีนี้
แปลกเนาะ
แปลกได้คันเดาไปก่อนเดาบ่ถึงยังวะบ่กล้าเดาเลยปีนี้
พุ่น พุ่นบ้านนึง
หลังเหมือคือสิหลายเหมือใหม่มาบ่มี มื้อนี้บ่มีมื้ออื่นบ่โทร
คืน
จักแนวใดพี่น้อง แต่ก็บ่ตีดอกขอให้มันว่าแม่นเพิ่นที่เบิดไปแล้วเนาะ
เมื่อแรกพญาเหลี่ยมพี่
ขึ้นใหม่เสยยังวะ
นั่น
แปลกแฮงเฮ็ดทานปีนี้
เมียนได้นี่โอ้ยังกินเครื่องหนึ่ง
ปวกกิน
พี่ โอ้ ขาดเราบ่ได้เลยปีนี้
ขาดเดายากยังวะ เป็นเพิ่งเขาหน่อยเหลืออยู่เครื่องหนึ่งเอ้าดอกหนึ่งเพิ่นกินเบิดตัวนะ
ขาเหลือแตะขา
อืมเหลือแต่ขา เฮ็ดหยัง
เฮ็ดทาน
เฮ็ดทานอีกบ่
แม่นจ้ะ
โอ้แปลกเด้อพี่น้องปีนี้
เฮ้ย
ทะลอนอยู่บ้านนี่
พี่
อุ้ย
แม่นเบิดนี่
มึงแน่เกิดใหม่เนาะ
เกิดใหม่จ้ะ
ดีแล้วล่ะมีเฮ็ดทานเกิดใหม่ให้เก็บอีก
แม่น หมูขายาวดีแฮง
มึงแน่
ตลอนอยู่เนาะ <laughs> มาเมื่อนั้นได้ดอกหนึ่ง
อืม เพิ่นโยกไปแล้วเด้อพี่น้องรอบหนึ่ง รอบบางหันเพิ่นก็เกิดบ่หลายเพิ่นก็โยกไปแล้ว
เกิดใหม่เป็นตาส่งตาหลายอยู่เด้นี่
มาเกิดใหม่อีก อืมรอบนี้เป็นตาหลายอยู่นี่ เริ่มพอเป็นโมรอบบางหันที่ละดอกสองดอก
เอาพี่คนเด้อจีหน่อยเพิ่น อ่ะ ตัดจังสีน้อยไอ้ที่เพิ่นหวานบ่เกิด
อืม
<laughs> เกิดอยู่เด้อจ้ะเก็บทุกปี
มันบ่เกี่ยวดอก ถ้าสภาพอากาศได้มันเกิดคือเก่าแล้วพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดก็คือป่าไม้ล่ะเฮ็ดนี่
เออ พี่
ถ้าป่าไม้อุดมสมบูรณ์นั่นเกิดคือเก่า อีกอย่างกับบวกกับสภาพอากาศ ขึ้นใหม่ ถ้าอุณหภูมิเพิ่นได้สภาพอากาศเหมาะสมเพิ่นก็เกิดพี่น้องเฮ็ด
เกิดดีคัก
เฮาสิตัดหรือว่าเฮาสิถอดขึ้นก็ เกิดคือเก่า ที่สำคัญก็คือเพิ่นอยู่น้ำหากไม้ล่ะพี่น้องถ้าต้นไม้ที่เพิ่นเคยเกิดนั่น
ตุยไปกะอันนี้
เออตุยไปก็บ่มีเกิดพี่น้องมันเพิ่นอาศัยอยู่ตามหากไม้อืมตรงนี้ดอกงามๆ
พุ่นขาเพิ่น
โอ้ดอกนึง หลักๆสำคัญกับสปอร์ไตกีบดอกเพิ่นล่ะพี่น้องเกิดดอกเพิ่นขาลาย โอ้ยดอกนั้นขาจอยแห้ง หมดแทะ ตัวนี้เฮ็ดหนาหวาน เพิ่งเขาหน่อยบ่
แม่นจ้ะ
อุ้ยขางามแห้ง
พุ่น
เฮ็ดหนาขาว หนาขาวอีกดอกนึง เห็ดถ่านเกิดใหม่แปลกแห้งพี่น้อง
แปลกจังวะ บ่น่าเชื่อเด้หุ้ยอีก
อืม ปกติคำเพิ่นยุบไปหลายโดนเด้อก่อนสิเกิดเห็ดถ่าน
เออ หุ่นหุ่นนั่นก็แม่นเบิด
อ่ะ
นะ
นี่แต่ดอกงามๆนี่
เราได้ฟ้าวหมาน
ดอกหนึ่ง
พ่อได้ไปส่งลูกสาวเนี่ย
เอ้ยเลี้ยงแถวสาบหลาบเลยบ่เนี่ย
ยังแถวถายายเกดเลย
อืม
อุ้ยขาน้องพญเหลี่ยม
เฮ้ยขาอวบดีแห้งว่างแน่พี่พี่น้อง เห็ดถ่านเกิดใหม่
พี่
อืม สภาพอากาศเพิ่นบ่คือเก่าแล้วพี่น้องเฮ็ดเพิ่นก็เลยเกิดบ่คือเก่า
พูน เดี๋ยวแต่เพิ่นตามใจเพิ่นเนาะ
อืม เกิดตามอารมณ์เฮ็ด ตามสภาพอากาศเปิดใบตองออกวังหัน
อืม นี่นี่นี่ดอกนึง
อืม
อืม
อ่า เอาขอทายอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดทานก็ได้ใกล้กว่าบ่มีเฮ็ดเก็บอยู่
แม่นจ้า นี่ก็แม่นแม่น
อืมแม่น นี่ใบตองนี่เบิ่งเบิ่ง
บ่แม่น
นี่ตัวหนึ่งใบตองขี่สงสัยแล้วได้บาดนี่
บ่แม่น
อีกดอกหนึ่งพี่น้องเฮ็ดทาน
เกิดใหม่
เกิดไหมเกิดเรื่อยๆแต่ว่าบ่หลายบ่เป็น
บ่เป็นหมู่คือทุกปีเนาะ
หมู่เนาะ อืมทุกปีมันสิเป็นหมู่ใหญ่
อีกดอกหนึ่ง
อ่ะเห็นดอกหนึ่ง แต่ก็ดีจังหนึ่งพี่น้องที่ได้เก็บเรื่อยๆบ่หลายแต่ว่าได้เก็บเรื่อย
แม่นจ้ะพี่ เอาเลยเด้อตอนนี้
แม่น อืมเอาเลย อีกดอกหนึ่ง เห็ดกอกระมันอยู่โฮมเดียวเนาะ
จ้า
ของข้าไล่อีกดอกหนึ่งโอ้
ตัวหนึ่งเปื่อยเนาะ
ตัวหนึ่งเปื่อย บานเนาะ
บานจางใส่ได้อยู่
แกงได้อยู่
พี่
ผึ่งขาไล่
โอ้ยยังกินขาเพิ่น
อ้าวน้ำอ้อยสามดอกพี่น้องบานนี่
ออกเบิดทุกเห็ด
อืมแต่ว่าออกบ่หลาย ออกเป็นโฮม
แม่นจ้ะ
ฮะก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องมันนี่มันหลากหลายเห็ดคือเก่าละมันนี่ก็ได้ยังข้ามพี่น้อง จะเกิดจังไรเนาะ
อืม
อืมสองดอก
โอ้กี่หน่อยก็มียังวะ
อืม เห็ดปีนี้เห็ดเกิดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เกิดบ่หลายแต่ว่าไปเรื่อยๆมีจุ่มเดียวบัด
กำลังได้ดอกหนึ่งเล็บมือนี้
มื้อนี้ดอกกำลังดอกแหลกเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็หน้าแห้ง
งามอีหลีเลยเห็ดตัวนี้
อีกดอกหนึงพี่น้องก็หน้าแห้ง อีกดอกหนึงก็หน้าแห้ง
มันจะจูมงามๆเด้อ
ตัวนี้เปิงขาว ก็หน้าแห้งพี่น้อง
ตัวนี้เกิดดีคือกัน
อืม อีกจุ่มหนึงพี่น้องเห็ดกอหน้าแห้ง
คอยวันแนมไปตั้งผลโมแมนเนาะ
อยู่ไกลๆฮะพอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
พ่อคน
ก็ถือว่ามันเร็วอยู่พี่น้องพอเวลาตอนนี้ก็อยู่สามโมงกว่าๆถึงสามโมงไปยายเกต
สามโมง
สามโมงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้อง ช็อตแหลกแหงมันก็สิเป็นเห็ดกอนี่ยายเกดจัดขึ้นมาให้เบิ่งงามๆพี่น้องนี่
เห็ดกอหุ่มเดียว
เห็ดกอโฮมเดียวเด้อพี่น้องนี่ หลังไต่ลงไปก็สิเป็นพวกเห็ดผึ่งดำเนาะ
แม่นจ้ะเพิงดำเพิงข้าไล่
เออผึ่งขาลาย
เห็ดลังแหล่
เห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องส่วนตานี่ก็สิเป็นเห็ดทาน
เห็ดทานหน่อยจ้ะ
อืมกับเห็ดกอหน้าแหงดอกสุดท้ายเก็บบังหัน
<laughs> งามไหม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไม้ที่มากับปลาบัดน้องเมฆ ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องก็ไปถามผมในคอมเมนต์อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> พญาเหลี่ยมเก็บไม้ได้ปดว่า
อ่า เอฟ ซี เพิ่นมาไหม
อืม เอฟ ซี เขามารับรับชมใหม่เพิ่นโมโห
อ่า
ตำแหน่งโมโหไม้ ฮะก็บอกว่ากันพี่น้องถามผมก็บอกคือเก่าล่ะ อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้หลุดน้ำกันคลิปใหม่เหมือใหม่เชิญชอบวิดีโอจังไหนก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องยอดใดยอดมันก็ตามเอาให้พี่น้องรับชมนะพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ถ้าอยู่ทางเงินทางไกลเห็นคนส่องป่าใดกับพากันเดินทางมาอาจสิบ่ได้คือคนส่องป่าก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง
หมันไผหมันมัน <laughs>
เพราะว่า งานไผหมานมัน เฮ็ดก็เกิดบ่ทั่วป่าดอกพี่น้องเกิดบางไม้เนาะ
จ้า
แล้วก็เฮ็ดนี่ก็แปลกพี่น้องปีนี้ มื้อนี้บ่มีมื้ออื่นมีเป็นเฮ็ดพุบพุบโพพี่น้องเป็นน้ำสภาพอากาศนั่นล่ะ อ่ะก็คอยรอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ยายเกดสิไปส่งลูกสาวเพิ่น
แม่นจ้าลูกสาวที่เมื่อมหาลัยจ้า
อ่า คอยรอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ